อ้าวไหนๆทำให้มันเย็นลงมาแล้วเนี่ยนะครับไปดูบรรยากาศในเรื่องราวของการพักผ่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยเราได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะที่คลองผดุงกรุงเกษมนะ ตลาดนัดผดุงศิลป์
ค่ะ
นะก็ปรากฏว่า ผู้คนก็ไปเที่ยวกันคึกคักเลยนะฮะไม่แน่ใจว่าฝนฟ้าเป็นยังไงบ้างแต่ก็คือเรื่องคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ย มันเป็นหนึ่งใน หลายๆโครงการที่เขาคิดขึ้นมานะครับเพราะกรุงเทพเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีคลองเยอะแต่ว่าก่อนหน้านี้นานมาแล้วเนี่ยมันก็ถูก ปล่อยปละละเลยทรุดโทรมเสื่อมสภาพไป ตามการใช้งานที่ คือเรา ก่อนหน้านี้ใช้งานคลองอย่างเดียวคือ เป็นที่ระบายน้ำ
ค่ะ
จากบ้านเรือนจากกิจการต่างๆคลองก็เน่าเหม็นทั้งคลองแสนแสบคลองผดุงกรุงเกษมและตอนหลังก็จะมีมีแผนพัฒนานะครับในการฟื้นคืนคลองให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในห้าโครงการเขาชื่อว่าโครงการฟื้นเมืองเชื่อมย่านสานอนาคตของกทมนะเป็นนี้เป็นการทำตามผังแม่บทการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมทั้งหมดเนี่ย รวมระยะทางประมาณ สี่จุดสี่แปด กิโลเมตรนะครับแบ่งเป็นหกโซนตั้งแต่ช่วงสะพานเจริญสวัสดิ์ถึงสะพานกษัตริย์ศึกคุณรู้จักสะพานกษัตริย์ศึกไหม
เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงช่วงไหนอะค่ะ
อ๋อสะพานกษัตริย์ศึกเนี่ย ถ้าคุณวิ่งจากถนนพระรามหนึ่งวิ่งจะเข้าไปในเมืองนะ มันจะข้ามข้ามทางรถไฟเยอะๆใกล้ๆหัวลำโพง
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายไปจะเป็นวัดเทพศิรินทร์
อ๋อ
เลี้ยวขวาไปจะเป็นโบเบ
ค่ะ
ตรงไปแต่มันตรงไม่ได้เพราะมันเวจะเป็นโรงพยาบาลหัวเฉียว
อ๋อ ดิฉันไม่ใช่คนกรุงเทพฉันคนปากน้ำฉันก็ไม่ค่อยรู้
นี่ ผมเนี่ยก่อนบ้านอยู่แถวนั้นเลยผมเดินไปโรงเรียนนะ
ใครจะเป็นคนกรุงเทพเหมือนคุณปรเมศน่ะเนี่ยรู้หมดเลยทุกซอกทุกมุมเลย
เออนี่ คือมันเป็นย่านเมืองเก่าแล้วคลองก็
อ๋อ
คลองก็ดำๆมาทำไมผมเด็กๆอ่ะผมก็นึกโอ้เมืองไทยเราก็มีน้ำมันดิบเหมือนกันนะ
ใช่ ก็ตอนคลองผดุงกรุงเกษม น้ำใสๆเนี่ยแล้วเขาทำเป็นตลงตลาดเนี่ยคนก็แบบไม่น่าเชื่อ
ฮะ ไม่น่าเชื่อ
ใช่ไหมเหมือนคลองโอ่งอ่างอ่ะตอนจะทำคลองโอ่งอ่างเป็นแหล่งท่องเที่ยวคนก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าจะทำได้แต่มันก็ทำได้จริงๆนะคะแล้วก็งานนี้เขาโปรโมทตั้งแต่เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วแล้วเพราะว่ามันจะเริ่มวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ ฮะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์แรกนะของการจัดงานตลาดนัดผดุงศิลป์อาร์ตมาร์เก็ตนะคะเป็นงานที่ทางกรุงเทพมหานครจัดขึ้นเพื่อหวังจะให้เป็นแหล่งที่คนกทมเนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจกันช่วงแดดร่มลมตกตอนเย็นๆเนี่ยนะคะแล้วก็จะได้แนะนำคลองพลุงคลองผดุงกรุงเกษมโฉมใหม่ไปในตัวแล้วงานนี้เมื่อวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมามีคนไปมาแล้วก็ถ่ายรูปมาอวดกันหนังกลางแปลง
นี่มีนี่นี่หนังกลางแปลงหนังกลางแปลง
ค่ะกิจกรรมเยอะเลยนะคะเอ่อ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในห้าโครงการฟื้นเมืองเชื่อมย่านสานอนาคตของกรุงเทพมหานครค่ะดำเนินการตามผังแม่บทการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมทั้งหมดหกโซนด้วยกันอย่างที่ได้กล่าวไปเนี่ยนะคะแล้วงานเนี้ยก็มันเป็นงานงาน art market อะตลาดงานศิลปะใช่เขาก็
นี่มีเสือด้วยเหรอ
paint ไง
อ๋อ
paint ลงบนแบบต้นไม้เนี่ยนะคะ
โอ้สวยงามดีนะฮะ
แล้วก็จะมีการมาเปิดบูธจำหน่ายงาน craft งานศิลปะกันเนี่ยนะคะแล้วคนก็เดินกันเนี่ยริมคลองผดุงกรุงเกษม
โอ้บรรยากาศน่าจะดีมากเลยนะเพราะว่า
บรรยากาศดีค่ะ
เหมือนกับเราเดินริมน้ำใช่ไหมอ่า
ค่ะพอดีเผอิญเผอิญอาทิตย์ที่ผ่านมามันฝนตกด้วยนะคะมันก็อาจจะเฉยๆแต่เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันศุกร์นะเพราะว่ามันเป็นคืนแรกที่มีการจัดงานนี่นี่ฝาท่อ
มีฝนหน่อยเราจะ อ่า อ๋อ
ฝาท่อระบายน้ำนี่เห็นไหมมีการทำเป็นแบบใส่สีสันให้มันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละย่านเนี่ยนะคะ
นะฮะ
สำหรับใครที่พลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเขาจะมีทั้งหมดสามสัปดาห์ด้วยกันสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกเดี๋ยวสุดสัปดาห์ถัดไปที่จะถึงนี้ศุกร์เสาร์ที่ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งถึงสามเมษายนก็จะเป็นสัปดาห์ที่สามนะคะงานจะมีตั้งแต่
ครับ
สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะก็จะมีงานเปิดร้านงานศิลปะมี street art มี ศิลปินนะคะมาเล่นดนตรีกันแล้วก็มีหนังกลางแปลงอย่างที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะมีดนตรีเปิดหมวกแล้วก็มีรถคลายเครียดของกทม
อืม
ใครเครียดนะคะก็ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่จุดนี้จุดนี้ค่ะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาเครียดเรื่องโควิดเครียดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเครียดเรื่องยูเครนรัสเซีย
ฮะ อ่า อ่านะ
<laughs> การมงการเมือง
คือบางคนเนี่ยดูข่าวแล้วเครียดนะ
เครียดเรื่องแตงโม
อ่า เรื่องแตงโมอย่างเงี้ยดูข่าวแล้วเครียด
ติดตามเรื่องแตงโมจนเครียดอ่า
เครียดเพราะว่าโอ้วันนี้อีกคนนึงว่าแบบนี้
ค่ะ
อีกคนนึงบอกนั่งทางในเจอแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้คนติดตามข่าวบอกโอ้ไม่รู้จะเชื่อใครดี
ค่ะ
นะอันนี้ก็ไปไปรับคำปรึกษาได้นะครับอย่างที่บอกไปกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่มีคลองเยอะมากนะครับได้ฉายาว่าเป็นเวนิสแห่งตะวันออกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ